สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้นะครับ เรามาพบกับเกมใหม่นะครับ เกม balatro นะครับ ผมเพิ่งซื้อมา แล้วก็ได้ลองเล่นไปบ้างแล้วนะครับ ก็พูดคร่าวๆนะครับ ก็คือเป็นเกมไพ่ผสม roguelite นะครับ เกมไพ่เนี่ยก็จะคล้ายๆกับโป๊กเกอร์ที่มีการเรียงวัดแต้มอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ยังมีความเป็น roguelite เข้ามาเพื่อให้เกมเนี่ยไม่จำเจมากเกินไปนะครับ เกม roguelite ผมยกนิ้วให้เลยครับ ผม lover roguelite มากเลยนะครับ ก็ถือโอกาสนะครับ ซื้อมาก็ว่าจะมาลองอัดให้ทุกท่านดูนะครับ ผมไม่รู้ว่าทุกท่านเนี่ยชอบหรือไม่ชอบนะครับ ก็จะลองลงไปในช่องดูนะครับเผื่อทุกท่านชอบก็จะได้ลองมาเล่นให้ดูอีกนะครับ ก็เป็นเกมซื้อเงินนะครับ ผมเพิ่งซื้อมาในราคา 400 บาทนะครับ ก็กลางๆนะครับ ไม่ถูกไม่แพงมากจนเกินไปนะครับ ก็รู้สึก happy นะครับกับราคาที่จ่ายไป ก็จะเป็นเกมที่เล่นกันไปเรื่อยๆนะครับ จนจบทั้งหมดออกประมาณ 8 ราวนะครับ ก็จะชนะไปโดยที่เราก็ลงแต้มให้ได้เยอะกว่าด่านนั้นๆนะครับ เพื่อชนะด่านเดี๋ยวจะมาลองเล่นให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองเล่นกันที่ deck เริ่มต้นนะครับ deck Red นะครับ เพราะว่าแต่ละ deck เนี่ยครับก็จะมีความแตกต่างกัน เช่นRed Deck เนี่ยก็เพิ่มการทิ้งการ์ดได้อีกหนึ่งรอบ หรือเป็น Blue Deck เนี่ยจะเพิ่มการจำนวนลงไพ่เนี่ยได้อีกหนึ่งครั้ง หรือเริ่มมาได้เงิน 10 หรือก็เริ่ม peak ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเหลือ stat ไพ่ในมือเหลือเยอะก็คูณ 2% เหลือไพ่ทิ้งก็คูณ 1 นะครับ หรือแม้กระทั่งนี่ครับเพิ่มช่องโจ๊กเกอร์แต่ลดการเล่นได้ หรือ checker deck ก็คือทาง deck เนี่ยมีเป็นดอกโพธิ์ดำแล้วก็ดอกหัวใจนะครับ ก็จะมีหลากหลายกันไปปะปนกันไปนะครับ วันนี้ก็จะมาลองเล่น deck เริ่มต้นนะครับ ก็กด play ไปได้เลย ก็นี่แหละครับ ก็จะมีเป็นด่านแล้วก็ประเภทของบอสนะครับ ก็จะมีในส่วนของเลือก นี่ครับ hand คือจำนวนมือที่เราลงได้ว่าภายในนั้นรวมแต้มแต่ละรอบเนี่ยให้ผ่านด่านนะครับ discard คือการเปลี่ยนภายในมือนั่นเอง และนี่คือจำนวนเงินนะครับ และ ante นะครับก็คือจำนวนราวทั้งหมดที่เราจะเล่นนะครับ โดย1ราวเนี่ยก็มี3 stage ย่อยนะครับ ก็คือรวมกันแล้วก็เป็น24 ราวนั่นเองนะครับ ถึงจะชนะได้นะครับ ก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ โดยบอสด่านแรกนะครับ ก็ไม่มีเงื่อนไขอะไรก็ขอแค่ให้ทำแต้มให้ได้ 300 แต้มนะครับ ก็จะผ่านด่านไป แล้วก็ใครไม่รู้ว่านับแต้มมันยังไงนะครับ นี่ครับก็จะมี อธิบายให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นstraight flush คือการเรียงเลขติดกัน แล้วก็ดอกเหมือนกันนะครับ หรือเรียง 4 กันก็จะเป็น four of kind นะครับ หรือ full house โดยมีการ์ดเหมือนกัน 3 ใบ แล้วก็เหมือนกัน 2 ใบนะครับ ก็ประมาณนี้ แต่ละประเภทก็จะได้คูณแต้ม ต่างกันนะครับ โดยเยอะสุดก็อยู่ที่ straight flush เพราะมันยากมากเลยนั่นเอง นะครับ ก็ผมดูจากไพ่ตอนนี้ผมก็จะลงเป็น นี่ครับ 2K 2 คู่ King และ 2 คู่ Queen นะครับ แล้วก็ 3 อันนี้คือทิ้งการ์ดไป หรือว่าเราจะลง 4 ใบก็ได้เหมือนกัน แต่ผมลง 3 ใบเผื่อเป็นการเปลี่ยนนะครับ นี่ลงไปมันก็จะคำนวณเลขให้นะครับ นี่ได้มา 120 ก็ยังไม่พอนะครับ ต้องให้ได้ 300 ผมก็คาดว่านี่เป็น 2 คู่นะครับไป ปึ๊บ เหลืออีกนิดหนึ่งนะครับ โอเค ผมเลยคาดว่าทำการเปลี่ยนให้ทุกท่านดูบ้างนะครับ นี่ครับ ผมการเปลี่ยนนี้ นี่ ประมาณนี้นะครับ ก็เปลี่ยนไป โอเค นะครับ นี่ได้เป็นตอง7มานะครับ ผมก็ทำการ ลงตอง7ไปนะครับ ปึ๊บ นี่ผ่าน 300 แต้มแล้วก็ผ่านด่านนั้นไปนะครับ ง่ายๆ ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เกมโดยประมาณนะครับ มีอยู่แค่นี้เลย ได้เงินมา4 บาทนะครับ ก็อ๋อ และนี่ก็จะมีการ์ดเสริมต่างๆครับโดยโซนนี้ก็จะเป็นโซนของโจ๊กเกอร์นะครับ ก็จะมีแต่ละอย่างเนี่ย ก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับ เช่นแบบนี้บอกว่าตามโจ๊กเกอร์เนี่ยได้รับชิป ตามจำนวน discard ของ คลับก็คือดอกจิกนั่นเองนะครับ ทุกๆรอบ อันนี้น่าสนใจจะเป็นสายทิ้งดอกจิกนะครับ ชิปก็คือฝั่งนี้ แล้วมันจะมีอีกฝั่งหนึ่งฝั่งสีแดงเรียกว่า เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ถ้ามันขึ้นมา นี่จะเป็นส่วนของ มิว นะครับ นี่ผมขอเลือกเป็นอันนี้ละกัน four finger นะครับ การเรียงหรือการดอกเหมือนกันเนี่ย จะใช้แค่4ใบก็พอนะครับ ซื้อไปก่อนต้นเกมนะครับ อันนี้คือไพ่ทารอตนะครับ จะคูณ2โผล่เข้ามาในช็อปนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ซื้อ แล้วก็จะมีของส่วนของ playing ก็คือ deck ของเรานะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนั่นเองนะครับ เกมก็จะประมาณนี้ ก็ตามสไตล์ roguelite นะครับ ก็ มี skill ต่างๆมากมาย ไม่ซ้ำหน้าไม่ซ้ำอะไรเข้ามาให้เราได้เล่นนะครับ เหมือนไพ่โจ๊กเกอร์นี้บอกว่าจะสร้างไพ่ทารอตเมื่อเราเล่นการ์ด เอทแล้วก็เรียง นะครับ แต่ผมรู้สึกว่า เงื่อนไขมันยากไปหน่อยนะครับ ก็เลยอาจจะเก็บเงินไว้ก่อนป้ายรูปไป รอบนี้ก็ไม่มีเงื่อนไขอะไรนะครับ แค่บอกว่าให้รวมแต้มให้ได้ 450เดี๋ยวผมจะทำการทิ้ง นี่ โอเคนี่ได้เป็น flush นะครับหรือว่าการ ดอกเหมือนกันนั่นเองนะครับป้าย ได้เป็น200หน่วยนะครับ นี่ละกัน2คู่ โอเคอีกนิดเดียว ขออนุญาตทิ้งไพ่นะครับ นี่ด้วยโจ๊กเกอร์ที่เรามานะครับนี่เราสามารถลง flush โดยใช้การ์ด4ใบได้นั่นเองนะครับ ชนะไป ก็ประมาณนี้นะครับผมไม่รู้ว่าทุกท่านอาจจะชอบไหมแต่ผมรู้สึกชอบมากเลยนะครับผม Lover นะครับ roguelite Lover นะครับ ผมขอซื้อนี้แล้วกันเป็นโจ๊กเกอร์อยากหาโจ๊กเกอร์ดีๆมาเล่นนะครับ อาจจะเอามาต้นเกมนะครับเพื่อ ฟาร์มเงินก่อนซื้อมา แล้วก็อันนี้เป็น แล้วเป็นการ์ดของ Planet นะครับดวงดาวก็จะทำการ buff สิ่งเหล่านี้นะครับ buff level ทำให้แต้มเยอะขึ้นนะครับเช่นผมซื้อนี้นะครับ ซื้อ นี่ flush ของผมก็จะ แต้มกลายเป็น50คูณ6แล้วนะครับแทบจะ ก็เกือบเป็นเยอะเยอะเป็นอันดับ3แล้วครับตอนนี้เห็นไหมก็เพิ่มเลเวลกันไปเรื่อยนะครับ late game ไป ด่านบอสนะครับบอกว่าเอา club card R debuff ก็คือ นี่นะครับให้ดูนะครับ ดอกนี่ดอกข้าวหลามตัดจะใช้การไม่ได้นั่นเองนะครับแต่สามารถเอาไปเรียงตามเงื่อนไขได้แต่จะไม่นับรวมในแต้มนะครับ งั้นผมขอ ใช้นี่ก่อนนะครับนี่ทำการ flush ไป โอเค แล้วก็ตอนนี้ผมพยายามจะ ทำนี่ครับพยายาม two pair ให้ได้ two pair คืออันนี้ นี่2คู่นั่นเองนะครับเพราะอยากได้เงินนะครับ นี่ได้พอดีเลย two pair นะครับไป โอเคได้เงินมา4บาท โอเคทีนี้ก็หาไพ่ให้ชนะ ได้นะครับ นี่ผมทำการ straight นะครับคือการเรียงการ์ด5ใบ นี่ โอเคชนะไปแล้วนะครับสบายสบาย จบ ante แรกไปนะครับ ได้รับ1บาทเมื่อจบรอบแล้ว payout ได้2บาทเมื่อเจอบอส เมื่อบอสถูกทำลายนะครับ โอ้ นี่เป็นการ์ดระดับฟลอยด้วยนะครับนี่เป็นสีรุ้งๆนิดนึง เมื่อทำการเล่นการ์ด แจ็คแหม่มคิงหรือว่า KQJ นะครับหรือการ์ดประเภท face เนี่ยจะได้รับ5 มิลนะครับนี่สีแดงเลย ซื้อไปก่อนนะครับ เขาบอกว่าให้เล่น Four of Kind นะครับ อันนี้อาจจะ ยากไปนะครับ อาจจะไม่ได้ทำนะครับ อ่ะเล่นนี้ไปก่อนนะครับ อันนี้อาจจะเก็บไว้เป็น Four of Kind นะครับเล่นไปก่อน โอ้ โอเค บังเอิญแต้มสูงเกินนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้คำนวณนะครับ ว่ามันจะจบเลยคิดไม่เป็นไรนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรน่าซื้อนะครับ เป็นเนปจูน straight flush ผมคิดว่ายากไปอาจจะไม่ได้ซื้อนะครับ อ๋อ แล้วก็มี trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ทุกๆ5 บาทที่เราเหลือไว้จะบวก 1 บาทในรอบถัดไปด้วยนะครับ เช่นรอบนี้ผมมีอยู่ 10 บาท ก็เวลาจบด่านก็จะได้โบนัสอีก 2 บาทนั่นเองนะครับ ก็เก็บเงินไว้ก่อนได้นะครับ อันนี้เขาบอกว่าให้ทำการ pair คือคู่หนึ่งนี่ pair นะครับ ที่เหลือก็ ทิ้งๆไว้ก่อนนะครับไป อันนี้เพื่อฟาร์มเงินล้วนๆเลยนะครับ ถ้า hand หมดแล้วแต้มไม่ถึงเนี่ยเราก็แพ้นะครับ ทิ้งการ์ด อาจจะทำการทิ้งการ์ดอีกนะครับ ปึ๊บ นี่เลย เป็น full house นะครับ 2 คู่ แล้วก็ 3 ใบ 1 คู่ คู่ได้ไหมได้คู่ได้ไหม3 ตองนะครับไป นี่ โอเค ชนะไป ตอนแรกก็ยัง ง่ายๆอยู่นะครับ หลังๆก็แต้มก็จะเยอะไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ Abstract Joker นะครับ ได้ 3 มิ้วตามจำนวนโจ๊กเกอร์ที่เรามีนะครับ ตอนนี้มีซื้อไปก็มี 4 ใบก็บวก 12 นะครับ คุ้มมากเลย นี่ ขอซื้อ booster นะครับ มันก็จะสุ่มและให้เราเลือกนะครับ บวก 2 มิ้ว ตามจำนวนการ รอบที่เรา reroll นะครับ กับนี่ถ้าเรา re of ขายจะได้ 100 ชิปนะครับ เลือกเทียบใครก่อนผมไม่ค่อยได้ reroll เท่าไหร่นะครับ ต้นเกม สุ่มไหมสุ่ม มีโอกาส 1 ใน 4 ที่จะได้การ์ดฟอยล์หรือว่าการ์ด holographic หรือว่า polychrome นะครับ ในโจ๊กเกอร์แต่โอกาส 25% ไป นะไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไร อันนี้เราเล่นเป็น เดี๋ยวผมขออนุญาตทิ้ง นี้สักนิดนึง ปึ๊บ ผมขอเป็น flush ก่อนนะครับ โอเคชนะเลย นะครับ ลืมนะครับลืมอ่าน quest นะครับ เราลืมไปนะครับเรามี แอปแตกโจ๊กเกอร์นะครับบวกแต้มเยอะอยู่ เมื่อเรา play การ์ดที่มีเป็นดอกโพดำ จะได้รับ50ชิป น่าสนใจแต่ผมต้อง เลือก เอาอะไรออกไปนะครับ ก็เอา Three of Kind ไปก็ได้นะครับ ก็ซื้อมา อันนี้ ดีนะครับแต่ผมอยากจะเก็บเงินไว้ก่อนนะครับ ไป โอเคตอนนี้ผมหาเลข10เลยนะครับตอนนี้หาเลข10ไม่เจอผม ขออีกรอบหนึ่งนะครับ ยังไม่ใช่ขออีกรอบหนึ่ง โอ้โห ไม่เจอแฮะงั้นเล่นเป็น two pair ไหม มันก็ต้อง two pair เนาะ โอเคชนะเลย โอเค <laughs> ลืมอ่าน quest นะครับลืมอ่าน quest โอ้ลืมบอกเลขครับไม่คิดว่าจะชนะ ครั้งแรกที่เล่นการ์ดหงายหน้าจะทำการคูณ2โอ้ดีทั้งคู่เลยนะครับ แต่ผมต้องยอม ขายอะไรสักอย่างงั้นขาย Four Finger ก็ได้ครับ ทำการซื้อนี่มา จะทำการเปลี่ยนการ์ด2ใบเป็น milk card นะครับเมื่อใช้การ์ดนั้นเนี่ยจะได้บวก4 milk มาเลยฟรีๆซื้อโจ๊กเกอร์นี้มาแล้วก็ อันนี้คือลดจำนวน ante ที่เราเจอนะครับแล้วก็ลด hand ด้วย ก็ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะซื้อไหมขอเริ่มเล่นไปก่อน อ่ะผมขอทิ้ง ปึ๊บโอเค และนี้ผมจะทำการนี่ครับ ให้เปลี่ยน2ใบนี้เป็น milk card นะครับสีหน้าต่างก็จะประมาณนี้เลย นี่ครับปึ๊บ โอเคผมลืมอ่าน quest แล้วนะครับผมชอบลืมอ่าน quest to do list มากเลยนะครับ flush น่าจะง่ายนะครับ แล้วก็มีโจ๊กเกอร์ flush ด้วย ขอซื้อนี่แล้วกันนะครับ ผมจะเน้นไปในส่วนของ flush นะครับ flush น่าจะง่าย นี่ skill บอสบอกว่าเริ่มมานะครับจะ ไม่ให้ทิ้งการ์ดนั่นเองนะครับ ถือว่า แย่แย่มากๆเลยนะครับตอนนี้ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก งั้นผมคงเล่นเป็นอันนี้ไปก่อนนะครับ ไม่มีอะไรเล่นฮะ โอเค นี่ยังดีที่มีTree of Kind นะครับ จริงก็ชนะแล้วแหละ เรียบร้อย สบายๆนะครับ แต่เกมนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ อาจจะนานหน่อย เลือกเป็นนี้แล้วกัน แต่ถ้าจะเล่นอันนี้นะครับ แนะนำนะครับ คอมโบ เราก็ต้องมีไพ่พิเศษเยอะๆ เช่นอย่างนี้นะครับ มันก็จะได้เบิ้ลความสามารถรัวๆนะครับ ขอสุ่มไพ่ทารอตหน่อยนะครับ ผมขอเลือกนี้แล้วกัน จะได้เปลี่ยนไพ่2ใบ นี่ครับ เป็น2ใบนี้ โอเค จะได้มาคอมโบกับHanging Hat นะครับ ป้ายลุยเลย ทิ้ง โอเค นี่เลย นี่ครับ มันก็จะ again ให้ทำงานครั้ง นี่ คอมโบติดก็จะประมาณนี้ครับ ได้เป็น 35,000 แต้มกันเลยทีเดียวนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็เริ่ม หาคอมโบของเราครับ นี่ผมจะซื้อเป็น หาการ์ดดีๆนะครับ นี่การ์ดทอง เมื่อการ์ดนี้ถืออยู่บนมือตอนเราเล่นนะครับ จะได้เงิน3บาทนะครับ หรือเมื่อการ์ดนี้ โดนเล่นนะครับ แต่จะทำงานแค่ครั้งเดียวนะครับ งั้นผมนี่ก็เผื่ออาจจะได้ฟาร์มเงินไปด้วยนะครับ แล้วก็ เน้นซื้อการ์ดดวงดาวนะครับ เพราะมันจะอยู่กับเราไปตลอดเลย ผมเอาในส่วนของ อันไหนง่ายๆมั่งอะ นี่ไหม Full House ไหม ผมว่าการ์ด4ใบมันอาจจะยากไปนะครับ กับซื้อนี้ด้วยก็ได้นะครับ จะเพิ่มโอกาส Planet มาขายในร้านค้ามากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ไปลุยกันเลย ก็ทำการทิ้งไพ่เหล่านี้ไปก่อนนะครับปึ๊บ โอเคนี่ แต่นี่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ใบแรกมันไม่ใช่นี่ครับ งั้นผมขอทำการ ทิ้งการ์ดนิดนึง ปึ๊บ โอเค ดีขึ้นนะครับ นี่ประมาณนี้ เพื่อให้ใบแรกมันเป็นคิงนะครับ มันจะได้ติดความสามารถกับHanging Chat นะครับ โอเค ชนะไปอย่างสบายๆนะครับ อันนี้เมื่อเราเล่นการ์ดที่เป็นเลข 8975 ก็จะได้ชิปบวก31นะครับ อันนี้ถ้าเราเล่นแผ่อ่ะผมขอหาการ์ดดีๆเข้าสำรับหน่อย ว้าว อันนี้ผม ไม่เคยได้เลยนะครับการ์ด โพลีโครมนะครับการ์ดสีรุ้งเอาครับเอา เมื่อเล่นการ์ดเหล่านั้นก็จะเกิดสถานะนะครับ อันนี้เมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งนะครับ ก็จะสร้างการ์ด ทารอตมานะครับ แต่ดันไปอยู่กับ มิวการ์ดนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เพื่อทิ้ง ก็เริ่มกันเลย นี่ด่านบอสบอกว่า1ใน7การ์ดเราจะทำการคว่ำหน้า คือการ์ดเหล่านี้เล่นได้นะครับ แต่เราแค่ไม่รู้ว่ามันเป็นการ์ดอะไรนั่นเองนะครับ ดังนั้นแล้วผมอาจจะอย่างนี้เพื่อเป็นการ เล่นทิ้งการ์ดไปก่อนนะครับ นี่ ชนะไปอย่างสบายๆนะครับ ก็ผมไม่รู้จะตัดคลิปนี้ยังไงนะครับ เพราะรู้สึกว่าเกมนี้มันเล่น นานอยู่นะครับ นานอยู่ โอ้อันนี้น่าสนใจนะฮะ อันนี้น่าสนใจ โอกาส1ใน4ที่จะอัปเกรดเลเวลของโป๊กเกอร์ เอาไหนออกดี ต้องเอา Abstract Joker ออก แต่ผมว่า อาจจะเป็นความคิดที่แย่นะครับ เอา Abstract Joker ออก อ่ะทำงานทิ้ง โอเค นี่นะครับไป ถ้าให้ดีนะครับ เราควรเล่น10นี้ใบแรกนะครับ เพราะมันจะคูณ 1.5 รัวๆนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก็ยังน่าจะยังชนะอยู่ ตอนนี้ที่ทำได้คร่าวๆก็อยู่ประมาณ 30,000 นะครับ แต่ไม่พอนะครับ เกมนี้ 30,000 อย่างน้อยไปนะครับ 30,000 อ่ะ อันนี้เก็บไว้ เราจะได้เพิ่มการ์ดของ Planet นะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมอยากเล่นหัวใจนะครับ เพราะผมอยากเล่นใบนี้ใบแรก นะครับ งั้นขอทิ้ง อ่ะ โอเค นี่นะครับ ประมาณนี้ ไป นี่เห็นไหม ก็จะได้ skill ใบนี้รัวๆนะครับ ถ้าเป็นใบแรก นี่เมื่อกี้ได้เงิน3บาทด้วยจากการถือการ์ดทองไว้ในมือนะครับ เยี่ยมเลยนะครับ เยี่ยมเลย บวกชิป โอ้ นี่ดี ดี อันนี้เยี่ยมเลยนะครับ steal card นะครับ คูณ 1.5 แต้มเลยเวลาเราถือการ์ดนี้อยู่ในมือนะครับ Lucky Card นะครับ จะมีโอกาส 1 ใน 5 นะครับ ได้แต้มมิว20 หรือ 1 ใน 15 ได้เงินมา 20 นะครับ ก็อาจจะยากหน่อยนะครับ และเมื่อถือการนี้อยู่ในมือก็ได้มีโอกาสสร้าง planet ด้วยก็เอามานะครับ เอามาถือไว้นะครับ จะเล่นได้แค่รอบเดียวนะครับ บอสด่านนี้จะเล่นได้แค่รอบเดียว ดังนั้นแล้วต้องคิดให้ดีนะครับ งั้นผมขอไพ่ดีๆเลย ต้องเลือกทิ้งสิ่งเหล่านี้ไปก่อน โอเคดีขึ้น นี่เป็น stage ก็ได้ครับ นี่ ไหวไหม ไหวไหม งั้นขออนุญาตทิ้งไว้ก่อน อาจจะไหวแล้วนะครับ มีใบนี้ ไป ลองดูกัน ไปไหม โอ้โห แพ้ นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ถือว่า ตัดคลิปประมาณนี้เลย เดี๋ยวไว้เล่นคลิปอื่นนะครับ อันนี้เป็นคลิปเริ่มต้นนะครับ ถ้าสนใจเดี๋ยวก็จะอัดลงมา ให้ทุกท่านได้รับชมอีกนะครับ เดี๋ยวก็จะพยายามเล่นให้ผ่าน แล้วก็อัดให้ทุกท่านได้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ หาก ผิดพลาดประการใดพูดผิดอะไรตรงไหนไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากมีข้อสงสัยหรือข้อซักถามอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างผมจะตามไปอ่านแล้วก็กดใจให้กับทุกท่านเลยนะครับ ก็สำหรับนี้ก็ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ